สวัสดีครับ FC ทุกท่านอยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน FC ล่าสุดเราก็ถึงวินาทีสำคัญใน FC ทุกท่านที่เราจะมาปฏิบัติภารกิจ นะ
ต้องถึงบ้านคุณยายแล้ว
ปฏิบัติภารกิจสำคัญนะ FC
ก่อนลง
พี่เอกเราดึงสายตัวนี้ให้มันตึงดีไหม
ตัวไหน
ตัวนี้แล้วไม่ต้องใส่เสาตรงนี้ ดีไหม
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเอา เพราะว่ามันจะพาดตัวนี้มันก็จะหย่อนตามอ่ะนะ
มาบ้านของคุณยาย
ให้ขึ้นตั้งเดี๋ยวบอกกล้าขึ้น
ระวังระวังกันนะจ้า
มาสิตามปล่อยขึ้นไหน
ยามขึ้นมาก็ระวังกันดื้อ น้อง
ดูใน FC
ครับ ตอนรับอคุณนะคุณใด
ตั้งมาแล้ว
อย่าเหยียบรองเท้ากันเด้อ
หรือว่าสบายดีทุกท่าน FC นะครับผม ก็ป้องกันให้ตัวสังสีนะอันตราย
ตอนนี้พี่ในมะขามกำลังไต่บันไดขึ้นไป
ต้องโยนโอ้ยกล่อง
โอ้โห
กล่องสั่น เดี๋ยว
ไม่ขึ้นมาทุกคนบ่
โยนข้ามสายไฟมาเนี่ย
มา
อุ๊บ เอาไว้ข้างบนสายไฟเลย
เดี๋ยวผมถือให้กันนะ
โอ้ย
บอลเตะบอลต่อไป มาเป็นบอลเยอะแยะเป็น
มา
นี่นะพี่ก็จะ
มาเลยไง
นี่
ทำสายไฟให้นะ FC
เขาทางใดล่ะไซเมนอยู่ไหนอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
เรื่องฟังข้อมูลแม่อะไรเรื่อง
ไหลลึกๆเลย
โอ้ระวังเขา
ใช้ไอ้ เอานี่นะเอาบ้านก่อนนะ ว่ารอให้
ขึ้นได้ไหว
เดี๋ยว
ไหวไหวไหว
อันนี้เป็นบ้านเก่าใช้ให้ไป
ตั้งเฉยๆ
ใช้ทางนี้ก่อน
นี่กำลังย่อง
ย่องไปแล้วนะสิ คุณกล้าหรือเปล่านะ ไอ้ยอผมดูไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ
ก่อนว่าอะไรมันรู้
ดูแล้วน่ากลัวอยู่นะ FC กลัวมันบรุลงนะ
ไม่ได้นะมันพูดไป
ไอ้ยออ่ะโอเค
เห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยอ เฮ้ย โอ้คุณมากระดวง
จบเลย
ฮะ
มันจะทะลุ
แป้นมันกระเด้ง แป้นกระเด้ง
มันดึง
ยายสิบอกมองเหยียบเลยเดี๋ยวยายไปบอกให้ยายไปบอกให้มองนาง
อุ้ยตายแล้ว ไปมาเข้าข้างใน
ยายไปบอกสาธิตให้ฟัง
มึงจะไปอยู่ไหนบ่
ตายแล้ว
เฮ็ดจังยางจังเออย่างไปจังสั่นน่ะเออ
ครับครับมา
ผมต้องตามเหรอเฮ้ย
ตาม
ตามมาไหมอุ้ยระวังนะคุณ
เฮ้ยอย่า
เออเหยียบแข็งแข็ง
อย่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอข้างนอก
อย่า
ข้างนอกเข้าไปเออเหยียบสั่นน่ะ
มีอายุเดียว
เออหั่นน่ะเหยียบสั่น
ไง
ฮะ
อายุจุ๊บใช้ไฟจะหน่อยอันจุ๊บ
อีโดอยู่นี่ไอ้โด
เอามา
โหหมาอยู่นี่ FC
เออมันมีมันอยู่เฮ็ดจังได แต่ก็อยู่ของคนนี้นะ
เบิ่งไง
เออ
เบิ่งให้ละเอียด โอ้โหเปียกไฟด้วยค่อยทำไฟเอาแล้วพี่น้อง
นี่โด อันนี้ก็ห่วงเขาเจ้าจังซี่
นี่ FC
นั่นก็เบิ่งนะพุ่นน่ะเออเฮ็ดจังได
ดีโดหมาอยู่นี่นะ FC
นี่เปียกเบิดอะพุ่นน่ะเอาไปนี้
พี่
มัน
พี่ช่วยด้วยผมเปียกไฟให้ผมทำไฟ
อยู่ที่โตนมัน
นี่นะท่านผู้ชมหมาก็มาอยู่นี่
เออเออก็เบิ่งว่าเออ
ว่าอายุดีโดหายไปไหน
เออบ่ขึ้นพี่
เอามันมานอนอยู่นี่
ที่นอนนี่ไงที่นอนเพิ่นน่ะนี่ให้เพิ่นซะ
ว่าไงอ่ะ
เอาตัวสองอันห่างๆนี่
เราไปดูตรงนี้เดี๋ยว
มันนอนที่โตนมัน หัว อืม สี่แหละ ที่ให้ยายว่าจังไดเนาะ มันก็อยู่
พอบอกความตึงพอบอกข้างนอกนะ
เดี๋ยวคอยส่องให้
พอบอก
ตึงพอหรือยัง โอเคเขาว่าพอแล้ว
โอเค
นี่แหละมันก็ขึ้นมาจะที่ไหนเขามันเป็นสายไฟ
เออ
นอนข้างนอกเป็นข้างนอก
นี่ FC พี่ก็
เปียกน้ำเลยด้วยค่อยวิ่ง
เปียกน้ำแล้วใน FC ก็เตรียมที่จะจับไฟต่อ
เดี๋ยวใส่ไฟก่อนให้แห้งก่อน
โอเค อันนี้จะเอายาวแบบนี้เลยบอกไม่ตัดออกบอก
ไม่ต้อง ม้วนไว้นี่เผื่อเขาย้ายจุด
เฮ้ยเพราะว่า ฮะ
เผื่อเขาย้ายจุดจะได้ไม่ต้องต่อ อนาคตมันยังไม่ถาวรดูสภาพแล้ว
เอาแล้วเราไปห้องน้ำเราจะไปตัดเอาที่ไหน
ใส่อยู่ค่ะ
มันมีเมนอยู่ สายตัวนั้นน่ะ
ตัดหรือเปล่าพี่บ่าว ไม่ตัดบ่
เหลือยาวอยู่ เอาไว้เอาแบบนี้เลยบ่
เอาคน ตัดเลย
โอเค ผม
เอาตามพี่บ่าว นี่ FC สรุปก็คือตัดนะพี่น้อง
ตัดเอาจะได้ไปใช้เอา
อันนี้ก็คืออาจจะได้ไปใช้ต่อในห้องน้ำแหละต่อโยงเข้าห้องน้ำนะ
ใช่
อาจจะต้องได้ใช้เดี๋ยวเราก็ได้มาตัดอีกนะ อันนี้ก็จะเป็นระบบคัตเอาท์ไปก่อนนะ FC เดี๋ยว เบเกอร์เราจะใส่อยู่เนาะ
ใช่
นะแต่ว่าจะใส่ตอนที่ต่อห้องน้ำนะ FC
ผมขอเหยียบผ้านะเพราะว่าผมชื้นมากเลยตอนนี้
เหรอ คุณไม่กล้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาตัวไม้แล้วย่าหาตัวไม้ให้นะ
บอก
เออเดี๋ยวย่าหาตัวไม้ให้ มีอยู่
ถึงขั้นขอเหยียบผ้าใน FC ช่างคันนี้ช่างไฟนั่นนี่
ผมเปียกไงผมเดินเปียกน้ำมาเมื่อกี้
นี่ช่างไฟนั่นนี่
ช่างไฟสิคุณ
อย่าช่างไฟกลัวไฟ
กลัวใครไม่กลัวล่ะ
โอ้บ้านโอ้โห นี่รูเหรอเนี่ย นี่รูบ้าน FC บัลเลอร์บัลล่าเลยอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าบ้านอันรั่วแล้วนี่ ถ้ารั่วเนี่ยมันต้องเป็นจุดเล็กๆแบบนี้นะ FC
อันนี้อะไรบ้านเลย
อันนี้อ่ะมันไม่มีหลังคาเลยนี่ โอ้อันนี้โคตรรั่วนะ FC
ไปบ่มีวันอยู่แล้วมันโยดลงเลยไหน
โอ้โหพี่น้องเลย
ไปปานอะไรจะมาให้บอกมาเบิ้งนี่เลยค่ะ
นะ
อ่ะพาจ้ะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับผม
มันก็โยดงเจอ
ขอเหยียบก่อนนะครับเพราะว่า
ลงเป็นเบา
ผมมันชื้น
มันใหญ่ มันนอนนะ คือกับอะไรอย่ามันหัก ให้มันหักเองมันซะ
นี่ในซี
เนี่ยไม่ยังล่ะ
นั่นน่ะ เสียงอะไรอ่ะ
พยมอนสุขสีอะไรตกลง
ตกใจหมดเลย
พากันร้อนแล้วพี่น้องตอนนี้
โอ้ย ดังทั้งสีทั้งน้ำตกลง โอ้ยยายจะเป็นประสาทตายอย่างนี้นะ
ผมใช้แฟลชส่องช่วยคุณแล้ว
เบิ่งหมอได้มอน
ดีมาก
ดีไหม
เด้อหมอแจงฮะ
ดีเลย
ดีใช่ไหม
ดีเลยทีเดียวเชียว
เมื่อกี้มองไม่เห็นเลยเนาะ
มองเลยคุณก็น่าจะเปิดตั้งนาน
ใช่ผมว่าจะเปิดอยู่ ไฟบ้านหลังนี้ตัดเลยไหม
ไม่ต้องใช้เลยวะ
จะนะยายบ่หูเลย
<laughs> เอาไว้เหมือนเดิมดีกว่า เผื่อเขาจะใช้โน่นนี้นั่นเอาไว้เหมือนเดิมจะไม่ต้องตัด
เอาไว้ตรงนี้ละเพิ่นเดี๋ยวเราถ้าถึงก็เบิ่งอย่างนี้
ปึ้ง โอ้ช่างไฟเนี่ยเขานิ่งดีนะ FC ข้างล่างมันไม่มีไฟไม่ใช่คุณกลัวอะไรนี่ <laughs> ก็เห็นคุณกลัวข้างบนนั่นนะไฟ
รู้สึกสั่นๆแล้วตอนนี้
โอ้โห อะไร โอ้โหช่างไฟข้างล่างมันไม่มีไฟคุณ พี่เอกแกไม่กล้าจับไฟพี่บ่าว
ไม่เอาแล้ว
แกไม่กล้าจับสายข้างล่างคัดเอาอ่ะ
ให้พ้นมือผมป้าเถอะเลย
ยกคัดเอาขึ้นแล้วแกก็ยังไม่กล้าจับสายอยู่ ไอ้ยอ
ลูกพี่ก็
พูดหาว่ายอหาง
ไอ้ยาเอาเข้าไปสุดยอด
นะฮะลูกพี่
ไม่เคยผ่านมือ
ตอนแรกก็ไม่ยอหรอกตอนนี้เริ่มยอแล้วตอนนี้
นี่ FC ก็เป็นช่างไฟที่กลัวไฟมากๆนะ แต่ก็น่าจะโดนดูดหลายครั้งเลยเนาะ
นับครั้งไม่ท่วมแล้ว
โดน นับไม่ถ้วนเลยเหรอ
หงายหลัง
ก็มี
โอ้ยเยอะแยะ คือ
นี่ FC อะ เตรียมตัวนะ
ยัง
ยังไม่ได้เสียบเลย ไอ้ย่ายังไม่ได้เสียบจะเตรียมตัวแล้ว นี่ FC เดี๋ยวรอดูตอนไฟติดนะพี่น้อง แน่นไม่มีรวม
รวมรุ่นนี้
เดี๋ยวผมจะไปจ้องอยู่ตรงโน้นนะ
ไกลๆเลยใช่ไหม
มันอาจจะติดแล้วล่ะ เพราะว่าใส่ไปหมดแล้วครบทุกสาย เหลือแค่สับคัทเอาท์ขึ้นตอนนี้ เอ้ยอย่าคันมากเดี๋ยวมันแตกเดี๋ยวคัทเอาท์แตก มันชอบ
เอาเด้อ
อ้าวหนึ่ง สอง สาม ตับ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง
ฮะ จำแล้ว
ฮะไม่ติดเหรอ
ติดแล้ว ในบ้านติดข้างนอกบ้านทำไมไม่ติดอ่ะ
อ้าว ยังไงเนี่ยช่างไฟ
ติดจริงดูนะ
ข้างนอกติดไหม ข้างนอกไม่ติด ข้างในติดบ่
เป็นไงเป็นไง
โอ้เลอะเทอะไปหมดเลย
ผลงานดีบ่ผลงานดีบ่
ก็จะใช้เจ๊
โอ้
โอ้
ฮะ
งานเข้า
ฮะไม่ติดเหรอ
ด้านเลยใส่เลยทางเลย
ใส่ผิดด้าน
ดูไม่ดู L ดู N เลย
ตอนไหนเลยใส่ไม่รู้ดู L ดู
โอ้
N
ดูบ้างสิ
อายา
เลยจัดไปเลยเดี๋ยวยังกึม
อืม
ไม่มี L แล้วไม่มี N อีก
อืม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
L มี N มี
แอร์
<laughs> อยู่
It's okay.
อันนั้นน่ะนั่นน่ะมีเคาะอายา
ได้ยังไงเราทำยังไง
เปลี่ยนหลอดก่อนก็ได้ลูกพี่
เปลี่ยนหลอดเหรอ
ไม่ได้
ลองสับหลอดดู
ผมไม่เชื่อผมเป็นหลอด
มาขอบคุณครับ
เรา
โอเคครับ
โอเคผมก็
ไม่ติดไม่ติดหนึ่งหลอด FC
เอามีเลย
เดี๋ยวผมเดินไปสักหน่อยก่อนเดี๋ยวไปดูข้างในติดจริงหรือเปล่าข้างใน
เกิดขึ้นเพราะอะไรนะ FC คลิปนี้
โอ้ข้างในสว่างสวัย
เดี๋ยวผมลองปลั๊กกันให้
เฮ้ยแก้ไขดูก่อนนะครับ FC
เดี๋ยวลอง
สวัสดีครับ
โอเคครับผม นี่พัดลมทดลองปลั๊กนะ FC
ลองให้
ลองดู ลมจะพัดไหม
ไอ้อันนั้นน่ะระบบเปิดพัดลมโอ้ยยามาตานโอ้โห
สองลูกสองครั้ง
นั่นน่ะอ่ะ
เอามา
มาตรฐาน
อ่ะ
อ้าวไม่มีไฟ
ข้างนอกไม่มีไฟ
อ้าวรู้แล้วทางนั้นสาเหตุ
โอเคโอเค
มีแล้วมีแล้ว
โอเคอ่ะครับผมโอเคก็รถไฟก็เหลือหลอดนะครับผม FC
อ่ะโอเคหลอดไฟหนึ่งหลอดไม่ติด
เหลือหนึ่งหลอดตรงนี้
น่าจะมีปัญหานะ FC โอเคครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
นะครับ